うん、いい調子。
กูเตนทักเหล่าผู้การทุกท่านครับผมตอนนี้อยู่บนเรือ
今日の目標は書類の案件を片付けることにしよう。
จาวิสนะครับผม จาวิส อ่า ถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> เออ โอเค เล่นโดย HardtobLam นะครับผม ก็ห้องนี้เป็นห้อง tier เจ็ดถึง tier เก้านะครับ ตรงนี้คางะเอาเครื่องบิน bomb มา โอเค แล้วก็ยิงไป Engine Boost ก่อนไหมครับ โอเค เช็ครายชื่อ ไม่โดนสักลูก โอเค เช็ครายชื่อต่อครับผม ก็ฝั่ง เอ่อ เรามี <laughs> ในเกมนี้ครับผมมีเรือบรรทุกเครื่องบินกับเรือดำน้ำฝั่งละหนึ่งนะครับผม แล้วก็เรือพิฆาตฝั่งละสอง เรือลาดตระเวนกับเรือประจัญบานก็ฝั่งละสี่นะครับผม โอเค ตรงนี้เดินขึ้นมาตรงโซน C นะ อ่า เดินขึ้นหน้านะครับผม เพราะว่าระยะ detect เราอยู่ที่ เก้าจุดสาม นะ อืม ก็ถือว่าน้อยอ่ะ อืม น้อยมากๆนะครับ ยิงไปครับ ยิง อ่า ไม่ได้ครับ ติดภูเขานะ เคซักเอาเครื่องบินมาเล่นนะครับ ก็หลบหลังภูเขาครับ แล้วก็ยิงไป เพราะว่าหลังจากที่เคซักเล่นเครื่องบินเสร็จปุ๊บ ต้องยิงมาทางเราเนี่ยแหละ แน่ๆครับ กด อาร์ ครับ บอสขึ้นหลังภูเขาตรงนั้นนะครับ ก็สุ่มๆไปครับ
Probleem opgelost, kapitein.
โอ้ ไม่ทันสักอันนะครับ
Motorversterking gedeactiveerd.
พลาดพลาดพลาด ไม่เป็นไร ยิงเคซักต่อครับผม ก็แปะไฟหน่อยนะ ตั้งใจทำงานนะครับ ได้มาแล้วผม ไฟหนึ่งครับ ไฟสองครับผม จิราสยุโผล่ครับ ยิงแป๊บ ได้แค่เมนกันหน้านะ ก็ โอเค ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด ไม่เป็นไร อยู่น้อยจะขึ้นมาครับ โอเค เห็นแล้วครับ ก็ เอาครับ อืม มาวาดก่อน น่าจะมาลายนี้ โอเค ตรงนี้หนึ่งอันครับ มากำลังสวยๆเลยครับ โดนหน้าเรือเป็นส่วนใหญ่ซะด้วยครับ เพนห้าครับผมก็ เก้าพัน ไปเลยนะ อันนี้กะพลาด ตกท้ายเรือไปหน่อยครับ โอ้โห พลาดไปนิดนึงครับ ถอยหลังหลบหลังภูเขาครับ อีนอยเล็งเรามาไง ภูเขาอะ ยิงเล่นๆนะ ยิงเทสดูว่ายิงได้ไหมนะ การเล็ง air strike เอ่อ อันนี้ยังยิงไม่ได้อยู่ การเล็ง air strike ผ่านหลังภูเขาไปเนี่ย มันจะ อืม รวมถึง discharge ด้วยนะครับ อ่า ส่วนตัวแล้ว ผมว่าอาจจะ ไม่รู้ว่าเป็นส่วนตัวหรือว่ามันเล็งยาก <chuckles> ผมรู้สึกว่ามันเล็งยาก เล็งพลาดไปแล้วนะครับผม นะ ก็เห็นแล้วว่าเล็งข้ามหัวไปครับ อาจจะเป็นส่วนตัวก็ได้ครับ ที่ผมเล็งพลาดเองนะ เออ คนอื่นอาจจะกะได้ดีนะ ผมกะพลาดไป เดี๋ยวจะเลี้ยวขึ้นหน้าครับผม ไปเล่นข้างหน้าหน่อยนะ ทั้งฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามก็เสียเรือประจำบานไป เอ่อ เสียเรือลาดตระเวนไปฝั่งละหนึ่งครับผม ส่วนเราก็เสียนางาโตะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เสียโกนิเกน ไปที่ใต้เกษตรเกือบจม โอเค มาดูข้างหน้าต่อครับผมก็อิลลินอยครับ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กันลดลงเรื่อยๆเนาะ เออ ปล่อย air strike ไปครับ สุดระยะพอดีนะ ดูผลงานหน่อยครับผม ไปว่าจมไปครับ และโดนหนึ่งลูกครับผม หนึ่งลูกเพนอีกสามนอนนะ แล้วไฟหนึ่งนะ ที่อิลลินอย อิลลินอยกำลังกดคิวด้วยนะ เอ่อ ตอนนี้เราเหลือแค่ข้างหน้า ก็เหลือแค่เราแล้วครับ เพื่อนจมหมดแล้ว เหลือแค่เซวิสกับเคียร์ซายที่อยู่หลังเรา ที่ตากาเซะมา cap โซน C ให้ก็โอเคอยู่ เกือบบอสครับผม ไปครับผมบายไป ไม่ได้บาย เดาครับผม ยิงไปด้วยครับ เดี๋ยวหลบต่อโดนหนึ่งลูกครับผม ยังโอเคอยู่นะ คือถึงแม้ว่า จาเวสนะผมจะไม่มี เอ่อ เอ เอ Boost เนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้ว เอ เอ แรงมากนะครับ คือ สามร้อย กว่า damage นะ เป็น damage continue แล้วก็จะขึ้นไปที่ ห้าร้อย นะผมเมื่ออยู่ tier สิบ นะ ถอยหลังไปโดนนะพลาดไปหน่อย
これぐらい朝飯前さ。
โอเค
ひるむなよ。
สุดระยะครับผม ภูเขาบังด้วย ยิงไม่ได้ไม่ได้อีก เดี๋ยวเดินขึ้นหน้าครับผม แล้วก็ยิงเยืองนิดนึงนะ อ่ะ ยิงครับ ไปหนึ่งครับผมที่อิลลินอยนะ ถอยหลังเลยครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเชียร์ซากมาครับ ต่อมาข้างหน้าครับ ถอยหลัง โอ้ ทั้งเคียร์ซากทั้งคางะนะมาเล่นเราเลย
これぐらい朝飯前さ。ひるむなよ。
น่าจะสุดระยะครับ คางะวนมาอีกรอบ ฮิวมาก็กดฮิวครับ ได้ไหมเคียร์ซาก โอ้ได้ครับผม เพนหก นอนเพนหกครับ ไฟหนึ่งนะ เคียร์ซากกด อาร์ ไป ลืมดูด้วยเมื่อกี้ damage เท่าไหร่ แต่สวยเลยครับผม ได้เพนหกมาเนี่ย ผมก็ถอยเรื่อยๆนะผม มุมเรายิงได้นี่ แล้วก็ยิงแล้วก็หลบหลังภูเขา เพราะว่าโดนสวนมาจะแย่เอานะ แล้วก็มี เอ่อ เชียร์ซยุอยู่ข้างหน้าเราอีก โอเค เจอวิสกับเชียซิยุปะทะกันนะครับ ช่วยยิงครับผม โดนหนึ่งลูกครับ โดนสองลูกครับ ผมก็บายช็อตเข้าไปนะ โดนอีกหนึ่งครับ โอเค ผมหยุดบายแล้ว ขออีกสักซาโวครับ เจอวิสครับผมก็เข้าไปปิดนะ ก็บุกเข้าไปแหละ เออ ก็ดีครับผมที่เพื่อนกล้าเล่นนะ มุมเราไม่ค่อยโอเค เพราะว่าเราอยู่ใกล้ภูเขามากนะ ปืนก็เลยยิงข้ามไม่ได้เท่าไหร่ อืม อ๋อ เคซ่าครับผม ถอยหลังเลยครับ ไม่โดนเราสักลูกนะ ก็ดีไป โอ้ยิงมาแล้วครับ Engine Boost ครับผม แล้วก็หลบหลังภูเขา อ่ะ ยิงข้ามหัวเรา ใส่เคซ่าข้างหลังแหละ เอ่อ มีคนเข้ามาระยะก็อิลลินอยครับผม รอครับ รอ น่าจะไม่ได้เดินตรงครับ เขาเลี้ยวนะ ผมก็ไม่กล้าจะเดาด้วย น่าจะประมาณนี้ครับผม เดาแค่เดียวพอครับ ไม่มั่นใจก็อย่าไปปล่อยหมดนะ อาจจะตรงไหนอีกก็ว่าไปครับ น่าจะเลี้ยววนเป็นวงกลมเปล่า โอเค อันแรกพลาดไปครับผม อันที่สองกำลังตามมานะ พลาดไปด้วยครับผม หยุดต่อไปครับ โอ้โห โดนยิงมาด้วยนะ และอีนอยเดินขึ้นหน้ามาครับ ยิงไม่ถึงครับ เอ เอ Defense มาแล้วครับผม เอ เอ Defense Expert มาเลยนะ drop bomb ใส่อิลลินอยไปครับ เฮ้ย มีคนยิงมา เกียร์สากมาโดนท้ายเรานิดนึงครับผม พัน เกือบพันห้าร้อย บอมไม่โดนนะ เรายิงไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวใช้บอมเอา แต่ว่าก็ต้อง กะให้ถูกครับผม คาดเดาคาดคะเนให้ได้นะ ไม่งั้น damage ก็หายไปอย่างที่ ที่ควรจะเป็นอ่ะ อืม ในเมื่อเราสละไม่ยอมยิงนะ ก็ต้องทิ้งบอมให้โดนนั่นแหละ และอิลลินอยค่อยๆเดินด้วยครับ เกียร์สากโจมตีเราก็พลาดเนาะ เออ เราครับผม น่าจะประมาณนี้ และคางะหยิบเครื่องบิน Attack มานะ
拳を食らいな。
ไม่โดนแล้วครับ
違った、砲弾だ。
อิลลินอยจมไปครับ
これぐらい朝飯前さ。
ได้อาร์โซนิกมาด้วยครับผม
ひるむなよ。
โอ
Probleem opgelost, kapitein.
ตรงนี้เราก็ชนะแล้วแหละ เออ เพราะฝั่งตรงข้ามก็เหลือสามลำนะ ส่วนเราก็เหลือไปเลยก็เจ็ดลำครับผม เดี๋ยวเดินขึ้นบุกต่อแล้วก็จบเกมได้แล้ว โอเค ก็เล่นประมาณนี้ครับผมกับ Star West นะผม ไม่ค่อยจะ ยาก ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับผม เพราะว่า tier แปดเนี่ยยิงได้ไกลเพียงแค่ สิบหก เนาะ สิบหก กว่าๆ แต่ว่าพอเป็น เอ่อ สิบ สิบห้าดิ สิบห้าจุดเก้า อะไรประมาณนี้ผมก็คือ สิบหก แล้วกันเนาะ ตีเป็น สิบหก ตรงๆ อืม ส่วนพอเป็น tier เก้า tier สิบ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม ก็ถือว่าเป็น light cruiser ที่ยิงไกลนะ แล้วก็ air strike ก็ แรงไม่ใช่เล่นนะผม เอ เอ ก็หนัก Consumable มีแค่นี้ครับผม คือมี Heal กับ Engine Boost แค่นี้เลย แล้วก็แค่นี้ก็ตอบโจทย์แล้วครับ โอเคครับผมก็จบไปนะ หลังจากที่เคียร์สากจมก็ปล่อยชนะ พันหนึ่ง
よっしゃ、勝利を祝って前宙返りでも一発。
พอดี อ่าแหละ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันในคราวหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเราแล้วก็สนับสนุนได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะ ตอนนี้ต้องไปแล้ว เจอครับผม